สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมแว่นทานุกินะครับ แล้วก็อยู่กันกับรายการ preview เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นคลิป preview คลิปที่ อี พี สามแล้วครับ เป็น preview วี ซี พี ศูนย์หก นะครับผม กับแคนมุราคุโมะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับเพื่อนๆ เพิ่มมาอีกหนึ่งชีวิตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ชื่อเพชรครับ เป็นเพื่อนของโปกาต้าเนี่ยแหละ แวะแวะเวียนมาพูดคุยขำ
อ่ะ
ครับ ผมก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมต้าคงวีจีเหมือนเดิม
ครับ โอเคนี่มีคนเพิ่มขึ้นแม่งเหมือนมันแบบ เราเราก็ได้ได้ตัดคลิปเยอะขึ้น <laughs> กูเหนื่อยแน่เลยคลิปนี้ มา
ใช่
เดี๋ยวเราก็ต้องเป็น signature ของพวกเราก่อนเนาะ ช่องกูก็ถ้าแบบ preview อะไรก็ต้องขึ้นเกรดศูนย์ตัวใหม่ของแต่ละ clan ที่จะออกมาให้ดูก่อน ก็เป็น
ถูกต้องครับ
อ่าน้องน้องกบตัวนี้
ๆมันมันมันคือมันคือกบเหรอ
<laughs>
ไม่รู้อะ
อ่า
อ๋อหมายหมายถึงไอไอตัวข้างล่างใช่ไหม
เออหมายถึงตัวข้างล่างอะ
ข้างล่างตัวข้างล่างตัวข้างล่าง
อ่า
เขาจะสื่ออะไรวะไอ้เหี้ยจิระยะเหรอยักษ์ขี้โก
<laughs> ไม่ใช่เลย
ต้องต้องมีเหล็กเสียบสักหน่อยอืมก็ส่วนตัวมองว่าน่ารักนะ
ไม่ใช่เลย
ถ้าเอามาเล่นก็คงจะใส่แทนตัวใหม่ไอตัวเก่าอะแหละ ไอตัวนี้น่าจะดีกว่า น่ารักดี
มันมันดูน่ารักมันดูน่ารักกว่าดู
ก็
เออ
จากไอเอ้ยแต่ชุดนี้นี่คือมาน่ารักสองตัวเลยเนาะทั้งเพลมูนทั้งไอตัว
ใช่
เออ
มูลาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
มันมาน่ารักดอกแดกเลยไอช่วงคลิปเพลมูนนี่อยากมามากเลยนะเพราะว่าแบบว่า
เออ มึงมึงเล่นดิ
เออส่วนตัวก็เป็นคนเล่นเล่นเพลมูนไงเออ
ก็คือก็คือเอาง่ายๆคือตี้พวกผมน่ะคือคนเล่นเพลมูนก็เยอะอยู่นะ
เยอะชิบหายเลย
เยอะเยอะ
ครึ่งที่เลย มา เดี๋ยวเริ่มที่เกรดหนึ่งก่อน เป็นน้อง พี จี ไรจั่ว
ครับผม
ก็เทคเหมือนเดิมครับ
เออ
เหมือนเดิมครับก็คือเมื่อลงสนามก็จั่วการ์ดหนึ่งใบก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบแค่นั้นแหละ
เทค พีจี ใช่ เอ่อใครใส่ก็ใส่ ผมไม่ใส่
เฮ้ยแต่แต่น้อง art สวยนะเว้ย
<laughs> มามาแข่งกับชิรายุกิ
น้อง art สวยนะเว้ยเออ
เอานะเผื่อแบบมีคนอยากจะทะลึ่งเลยแบบมุราคุโมะคีสิบสองฟอนต์สิบสองเออใส่ไปก็ได้
แล้วแต่คนจะจัดเนาะเออแล้วแต่คน
เออใช่แต่แต่กูไม่จัด
เขาไอ้นี่เปล่าเอามาแบบสำหรับพวกไอ้นี่ด้วยเปล่าพรีเมียม
<laughs> เอออาจจะเป็นแบบนั้น
ต้องการใช้เกียรติหนึ่งพี จี ไง
ใช่ใช่ใช่เขาอาจจะมาเล่นกับพรีเมียมไงใช่ใช่
ส่วนส่วนตัวก็
แต่ส่วนตัวแต่ส่วนตัวเราก็ไม่ใส่อยู่ดี
ใช่ ส่วนตัวก็ไม่ใส่ แต่ดีไซน์น่ารักนะ ตั้งแต่ไอ้ดาร์คเพียวมูนยันไอเนี่ยเลย มุราคุโมะเลย
จริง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 ดีไซน์ชอบชอบ
อ่ะ
art
เป็นเหมือนคู่แข่งชิรายุกิ แต่ก็ไม่สู้ชิรายุกิกูไม่ได้หรอก
เอ้ย
<laughs>
ไอ้นี่ไอ้นี่มันอวย
มาเดี๋ยวต่อมาเป็นไอ้วีโซเยลโล่ดีกว่า
ครับผม
โอเค
เทควิโซเยโร่ก็ text continue นะ เมื่อ unit นี้เอ่อเมื่อ unit อื่นของเราเนี่ยอยู่ช่อง rear guard ที่มีความสามารถหน่วยที่มีชื่อว่าหน่วยลับเนี่ย ในชื่อการ์ดเนี่ยจะได้รับความสามารถ intercept
อืม
ก็เป็นเทคที่มอบมอบ skill ให้ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง เพราะมันออกว่าใบอื่น
ใช่
และไอ้สายเนี้ย ไอ้สายพวกเหมือนเป็นแบบมาสค์ไรเดอร์เนี่ย ไอ้เนี่ยมันมันเรียกว่าเป็นเป็นมาสค์ไรเดอร์ก็ได้ เพราะว่าแบบเดี๋ยวมันจะมีสีอื่นมาอีก และทีเนี้ยเอ่อเหมือนว่าในในในเซตเนี้ยจะยังเล่นมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวไปรอในแบบพวกยุคหลังๆอ่ะเดี๋ยวมันจะมีตัวเป็นหัวหน้าของมันมากัน บอกเลยว่าเอ clan นี้น่าน่าเล่นอยู่
อืมอันอันนี้คือไม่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 ค่อยจะได้แตะมูลาเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยจะเข้าใจความสามารถอะไรเท่าไหร่อันนี้คงต้องให้ให้นายแล้วล่ะโฟก
เอ่อเรียกว่าสาย โอเค ตัวนี้ก็คงยังไม่มีอะไรมากนะไปไปอีกตัวดีกว่า นี่เกรดหนึ่งใบนี้คิดว่าน่าจะได้ใส่กันเกือบทุกคนนะ
ผู้อัญเชิญแห่งกองโจรนินจาจิระยะ
นี่ไงเจียยะ <laughs> เทคเทคบนอะไรนะ
เทคก็คือช่อง van นะครับเป็น auto ก็คือเมื่อลงสนามมันจะทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็นำการ์ดจากบนมือของเราหนึ่งใบอะไปใต้เอาไว้ใต้กอง
ก็คือสลับมือ
อืม
ใช่ก็คือการเป็นการเปลี่ยนมือ
เก็บเก็บฮิวเก็บฮิว
จั่ว จั่วหนึ่งเก็บหนึ่ง
อืม ใช่
skill ล่างก็ง่ายๆเลยเป็น act อ่าเป็นช่อง rear guard once more turn ก็คือ counter blast หนึ่ง vanguard ของคุณหนึ่งใบบวกหมื่นงูเลย
อ่า บอกเลยว่า
ง่าย
<laughs> มูลาสายนี้นี่
ง่าย ง่ายอยู่นะ
ตีตีหนักมากๆมันตีแบบเอ่อตีหลายทีแล้วก็ตีโคตรหนักเลย ดูจากพลังแล้ว
คือกับเขาหนึ่งบวกหมื่นเลย
บวกหมื่นตัวกลมๆ <laughs> ตกทิกไม่ได้ช่วยนะ ถ้ามูลาสายนี้เอามาเล่นเนี่ยแม่ง
จริงจริงจริงมันตี
นี่ไงหนึ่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 งใน Accel ที่ไม่กลัวฟอส
เออ
อืม
แต่ต้องรอของครบ รอของแบบเซตวงเซตบอร์ดแล้วถึงจะเล่นได้ ไม่งั้นกระจอก
อ่า
คิดว่าใส่สี่ไม่แน่ก็สามนะ เซตเซตใหม่ที่จะเล่นน่ะไอตัวเนี้ยน่าจะต้องใส่โคตรเก่ง
อืม
มา ต่อมาเป็น
ดีเหมือนกัน skill skill ดี
เออต่อมาเป็นไอหมาโง่
สัตว์นินจาสเปลฮาวครับผม
ใช่ เอ่อ
ก็
auto ช่อง van rear นะฮะ คือเมื่อลงสนามเนี่ยทำการ soul blast สองค้นหาตัวมันเนี่ยแหละ จากกองหนึ่งใบพอลงช่อง
อืม
rear แล้วก็สลับกองการ์ดเอ่อเปลี่ยนพลังโจมตีของ unit นี้แล้วก็ unit ที่ call มาเนี่ยให้เท่ากับพลังของ vanguard จนจบ turn ก็
อ่า
ดีนะ
อืม
ดีดีนะ ถ้าเกรดสามมันมีพวกตัวบวกพลังอยู่ด้วยปะ
ใช่ใช่ใช่
เออ ก็บวกโอ้แรงแรงนะ เป็นเกรดสองที่ตีแรงใช้ได้เลย
ลองลอง
อ่า
ลองจำเทคแม่งไว้ เดี๋ยวไปพอขึ้นเกรดสามปุ๊บ
น่าจะ
เดี๋ยวได้รู้เลย
อ่าโอเคมันอาจจะเปลืองคอสนิดนึงนะเพราะว่ามันใช้โซ
เออ แต่ ใช่ใช่
อืม แต่ตัวเนี้ยเล่นกับชิรายุกิไม่ได้
รู้สึกว่าเปลือง
เพราะมันแย่งกันโซ
ทำไมอ่ะ
ชิรายุกิก็โซสองไอ้นี่ก็สองมันแย่งกัน
อ๋อ อ๋อคือคืออันนี้คือโฟกไม่ไม่ใส่แน่นอนเพราะโฟกจะใส่ชิรายุกิ
เอ่อไม่ไม่แต่ถ้าเล่นอ่ะจะไปเล่นแบบไม่เอามันไปรวมกับชิรายุกิ แยกสายกัน
อ๋อแยกสายกันไปเลย
ใช่ เพราะเดี๋ยวมัน มันแย่งโซแล้วแบบชิรายุกิไม่ได้เกิด นะ
แต่เทคเป็นแต่เทคแต่เทคเป็นเมื่อลงสนามนะคือใช้ได้แค่ครั้งเดียว
โอ้แค่สำหรับมูราคุโมะมึง
แบบมันลง
set board เสร็จมึงครั้งเดียวก็จะตายห่าอยู่แล้วล่ะ
โอ้ใช้ได้หลายๆครั้งก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ขี้โกงเฮีย เหลี่ยมนะเว้ยเหลี่ยมนะเว้ยหลายๆครั้ง <laughs> อ่ะ
ก็เป็นเด็กแอ็กเซลไงกระทืบ
อ่ะไปไปต่อไปกันดีกว่า
อ่าต่อมาเป็นเกรดสองเอ่อหน่วยลับสัตว์นินจา วิโซเลสเห็นไหมบอกแล้วมันจะเป็นขบวนการเซนไต เทคบอกว่าเมื่อลงสนาม van rear blast หนึ่ง ทิ้งการ์ดจากมือกี่ใบก็ได้แล้วก็ค้นหาไอ้พวกหน่วยลับอ่ะไอ้พวกแต่ละสีของมันอ่ะจากกองการ์ดไม่เกินจำนวนการ์ดที่เราทิ้งไปอ่ะ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard แล้วก็สลับกองการ์ดก็คือตัวหาแหละตัวหาสายพวกแบบหน่วยลับ
อืม เห็นตัวหนังสือที่เขาบอกว่ารวมตัวไหมล่ะนะคำพูดของมันนะรวมตัว
เออ รวมตัว เฮ้ย
อ่าคิดว่าคิดว่าดีไหมส่วนตัวรู้สึกเฉยๆนะ
เหี้ย ก็ถ้าเล่นสายนั้นก็ดีนะส่วนตัวมองว่าดีแต่ มันแลกกับมืออะ ต้องหาอะไรมาจั่วเดี๋ยวดูก่อนว่าไอ
อืมมันนะ มัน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 ก็อาจจะปกติของ Excel ก็ได้มั้งเกมกันช่างแม่งไปหนักๆเกมลุก
มันจะไม่รู้ว่ะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะทิ้งสักใบสองใบแหละอ่านแบบเอาพวกที่มันขาดมันเกินหาไม่เจอจริงๆมาเล่น มันไม่น่ามีใครแบบลงมาบาสหนึ่งทิ้งห้า <laughs> เสิร์ชห้าตัว
น่าน่าน่าใส่สี่ใบไหมส่วนตัวคิดว่าน่าใส่สี่ใบไหมสำหรับคนเล่นมูมูลา
อืม สามใบก็พอแล้ว
สามหรือสองอ่ะพอแล้วล่ะใส่เป็นติดติดไว้อ่ะ
อ่าเอางี้ดีกว่าถ้าเล่นสายเนี้ยถ้าเล่นสายเนี้ยคือทุกตัวที่เป็นหน่วยลับอ่ะจะต้องใส่สีแน่นอนเพราะฉะนั้นยังไงก็สี
อืม
อืมอืมงั้นก็มันมันก็น่าจะมือเน่ายากนะ
อืม เอ้ยเกียร์สองหมดแล้วเหรอ เฮ้ยคลิปนี้ไวปะเนี่ย
หมดแล้ว
ต่อมาเจ็ด
อ้าวโคตรน้อยอ่ะ
ต่อมาเจ็ดสาม
เออไอ้มูลามันออกน้อยอยู่แล้วแหละทุกๆภาคมันก็เป็นงี้นี่
แต่เกรดสามก็ต่อไปหลวงพ่อหลวงพ่อ
นะเกียร์สามครับผม ขึ้นเลยขึ้นเลย
หลวงพ่อ หลวงพ่อมีนามว่า
นินจาปีศาจ
กันนิวโดใช่ป่ะอ่านอย่างนี้ป่ะดันกันนิว
ใช่
ดัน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 
โด
ใช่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 
กัน
skill ของหลวงพ่อนะครับเป็น continue นะช่อง rear guard ก็คือถ้าคุณมี
อืม
unit อื่นบนช่อง van หรือ rear เนี่ย ที่มีชื่อการ์ดเหมือนกัน กับ unit เนี้ย unit นี้จะได้รับความสามารถ boost และ auto rear guard มาจบ turn ถ้าคุณมี unit ห้าใบหรือมากกว่าเนี่ยนำมันเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม
ดีไหมอ่ะ
เอ่อ
ก็
ส่วนตัวมองว่าดีนะ
อ่ะเป็นภาษาความสามารถ boost ได้อะ
ก็
ก็เกียร์สาม boost เกียร์สาม boost ได้ยัสโซจัวหนึ่งถ้าเรามี
เหลือห้า
ห้าห้ามี rear guard ห้าใบใช่ไหม
อืม
ใช่ห้าใบหรือมากกว่า ยัดโซจวนหนึ่ง
ก็ส่วนตัวคิดว่าถ้าที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้ไม่ได้มันไม่ได้ยากอะไรเลย เพราะว่า Vanguard ของภาคเนี้ย ที่จะมาเป็นของมูราเนี่ย คือมันเป็นตัวเปลี่ยนชื่ออยู่แล้วไง
อ๋อมันมันก๊อปชื่อกันอยู่แล้วใช่ไหม
เออมันก๊อปชื่อ เพราะฉะนั้นต่อให้ไอตัวเนี้ยไปก๊อปชื่อเหมือน van สุดท้ายคือมันก็นับว่าเป็นชื่อเดียวกันไงแต่ skill คือคนละ skill ได้
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนตัวคิดว่าก็น่าใส่
ใช่ใช่ใช่
แต่แต่มึงจะเหลี่ยมแบบว่า rear guard มีห้าใบโดยรวมไอ้นี่มีสองตัวแล้วจบ turn ยัดเข้าสองไม่ได้นะ มันใช้ได้ทีละเทค
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออเพราะว่ามันแค่ตัวเดียวอะมันมันนับแค่ตัว
ใช่ใช่ ก็ก็เป็นตัวที่ทำให้มูรามือไม่เน่า แต่ส่วนตัวคิดว่าใช้ไหมก็อาจจะไม่ได้ใช้ว่ะ
ก็
ไม่รู้
ก็มี boost มีกว่ามีเพิ่มมือก็
ใช่ อาจจะอาจจะได้
อาจจะโอเคก็ได้
มันแบบว่าอาจจะได้ใช้ไงใส่ติดกันไว้สองใบก็ได้หรือสามเนี่ยเอาไว้เอาไว้
อืมอืม
boost โดยเฉพาะอะ
ก็ก็ถือว่าเป็นตัว boost หนักๆหนึ่งตัว
ใช่ หวดที
นี่แล้วถ้าเราเอา แล้วแล้วถ้าเราไปเอาคู่กับอะไรนะไอไอพี่วีเซลอ่ะเออเราก็จะ intercept ได้ไงเกรดสาม intercept ได้
แกเคลียร์แล้วเอาชิวจากไหนวะไอ้สัส
โคตร โคตรเก่งโคตรเก่ง
ชิว เสพได้ชิว ศูนย์
boost boost ได้ boost boost ได้ด้วย intercept ได้ด้วยนะเว้ยเอออย่าดูถูก
จั่วได้ด้วย โอเค เยี่ยม โอ้โห
อย่าดูถูกลุงอย่าดูถูกลุง
เป็นเป็นแค่ยักษ์ตาเดียวได้แท้
ลงพอดพอดพอด
ไปไปต่อไปเป็นฮิกิโวกกันดีกว่า เอาเลย
โคตรเท่
ไป
เออ
เท่เท่
โคตรเท่ส่วนตัวมองว่าโคตรเท่
skill จะเท่ตามตัวไหมลองเลยครับเพชร
อ๋อโอเค skill นะฮะเป็นก่อนตีนะฮะช่อง van หรือช่อง rear once per turn นะ counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบนะค้นหาตัวมันเนี่ยแหละจากกองหนึ่งใบ call ลงช่อง rear นะฮะแล้วก็ทำการสลับกองการ์ดถ้าเอ่อเรามี unit อยู่ห้าใบหรือมากกว่าเนี่ย unit ที่มีชื่อเป็นไอเนี่ยจะบวกหมื่น
อืม อ่า ก็ถ้าสมมุติว่า เอ่อ เล่น van เป็นมันหรือว่าเอามันมาเป็น rear นะ แล้วอัญเชิญมา แล้วบังเอิญว่ามันครบห้าตัวพอดีอ่ะ ไอตัวที่ทุกตัวที่อยู่ในสนามมันจะบวก ที่มีชื่อเหมือนมันอ่ะจะบวกหมื่น แต่แต่ถ้ามีในสนามมีแค่ตัวเองนะ
อืม
ที่แบบเป็น rear guard แล้วแบบเชิญอีกเชิญตัวเองออกมา
อ่ะมา
ตัวเองอาจจะไม่บวกนะ จะบวกแค่ไอตัวที่มาใหม่จะไม่บวก
เหรอ
จะบวกแค่ตัวที่อัญเชิญ เออยังไงตัวที่กด skill อ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าถือว่ามาใหม่
อ่าอ่าอ๋อโอเคครับเข้าใจเข้าใจ
เออ นี่แต่แต่ combo เนี้ยมันจะไปเก่งกับไอตัวนี้เว้ย นี่ถ้าอยู่ด้วยกันก็คือ หัวหน้าซามูไรเฮียวกะ
ครับ
skill ก็คือ
อ๋อพระเอกพระเอกพระเอกของบล็อกนี้
อ่าใช่ แต่ส่วนตัวคิดว่าอยากให้เฮียกิโวกอะเป็นพระเอก ส่วนไอเนี้ยเป็นตัวรอง หน้าตาแม่งคือแบบ ไอห่าเอ้ย
คิดเหมือนกันเลยคิดเหมือนกันเลยแต่ skill แต่
เฮียกิโวกกูเท่จัดเลยอะ
skill ไอ้ตัวนี้มันดู
อ่า
มันดูดีกว่า
Take Act Once per turn blast หนึ่งค้นหาการ์ดจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบที่มีชื่อเหมือนเอ่อที่มีชื่อเหมือนกับแบบ เอ่อยังไงเอ่อเกรดเกรดของคู่แข่งอะที่เราเลือกอะสมมุติว่าเราจิ้มหนึ่งตัวจิ้มเกรดสองแล้วก็
ของคู่แข่ง
search เกรดสองหนึ่งใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard แล้วก็สลับกองการ์ดแล้วเปลี่ยนชื่อ unit ของของเราแล้วก็ของศัตรูให้เป็นชื่อของไอตัวนี้ ทุกตัวเลย อ่ะจนจบ turn เลยนะ และอีกตัวทีเออีกเทคนึงบอกว่า soul เกรดสามนำ rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งที่มีชื่อเหมือนกับ unit
ใครก็ได้
unit ถึงช่อง vanguard เนี่ยเอาเอาไปเอ่อเอาไปสับกองก็คือลบบอร์ดของคู่แข่งไม่ได้นับว่าเป็น retire
ของเรา อ่า อ่าก็คือคล้ายๆกับ Time Leap
อ่าประมาณนั้น
ใช่เหมือน
ไม่ดิมันไม่ใช่กับ
เตะครับเข้ากองอ่ะ
Time Leap มันมันเรียกว่าเตะกลับเข้าใกล้ใต้กอง
ก็คือแบบหายไปเลยไม่ได้กลับมา
อ่า
อ่ะแล้วเทคมันเก่งยังไงใช่ไหมสมมุติว่ามึงเล่นไอเฮียกิเฮียกิโวกเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเป็นไอตัวนี้ก่อน
เออ
ride บนช่อง van ปุ๊บ ก่อนจะกด text call rear มาให้เต็มบอร์ด แล้วก็ search เอ่อเปลี่ยนชื่อของ unit ทุกตัวก็คือก๊อปเกรดของศัตรูก่อนแล้วก็ search มาแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เป็นไอตัวนี้เฮียวกะ จากนั้นกดเทคเฮียกิโวกเฮียกิโวกบอกว่าอัญเชิญ unit ที่เป็นชื่อตัวเองเนี่ยออกมาแล้วก็ unit ที่มีชื่อเหมือนกับ van เอ้ย unit ที่มีชื่อเหมือนกับมันบวกหมื่นเพราะฉะนั้นตอนนี้เฮียกิโวกอ่ะมันชื่อเดียวกับ
อ๋อ
van เพราะนั้นทุกตัวบน all board ยกเว้นตัวที่มาใหม่จะบวกหมื่น
อ๋อโอ้มันก็จะบวกหมื่นทั้งสนาม
ใช่อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่ามีพี่ยักษ์อยู่พี่ยักษ์ก็จะ
ใช่
boost สองหมื่นสองหมื่นสอง
อืม
อ่าแล้วแล้วก็จะเสร็จด้วยสูตร
ใช่ใช่เอออืม
<laughs> จะไปเสิร์ฟทำไมวะ เราไปเสิร์ฟทำไม
ไอ้เหี้ย
มันก็ดูอลังการดีนะมันก็ดูอลังการดีนะก็ใช้เดี๋ยวนะมันมันติดชื่อไอ้นี่ไหม
ใช่ ชื่ออะไร
เอาไม่วะมันไม่ได้ติดชื่ออะไรนะสัตว์นินจาวะ
ไม่ไม่ไม่มึงจะใช้มันทำหาอะไรที่พูดเหี้ยนั่นปล่อยไปก่อนเถอะมึงรอของมันมาค่อยเล่นมัน
เอาก็ ไม่ไงเผื่อเผื่อเผื่อเรียกมาเต็มสนามไงไอตัวที่มันเรียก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 เพื่อน
อืมไม่อะ <laughs> ไม่อะไม่เล่นนะถ้าจะเล่นจริงๆเล่นน่าน่าจะเล่นอย่างนี้นะเอ่อส่วนตัวคิดว่าจะใส่เป็นไอ้มูซาชิอ่ะที่บอกว่าเมื่อตีขอขอมือขอกาดสองอ่ะ
อ๋ออ่าอ่า
อ่าแล้วก็เล่นกับไอ้ตัวที่บอกว่าที่เล่นกับของของกูนะปัจจุบันนี้เป็นอะไรวะมันดาราลอดอ่ะที่บอกว่าถ้า rear guard ใบอื่นของเราที่มีชื่อเหมือนกับ van อ่ะ unit พวกนั้นอ่ะบวกตัวละห้าพันอ่ะแล้วก็ลงมันลงมาสักสี่ตัวมั้งแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เป็น van ทีเนี้ยทุกตัวจะบวกตัวละสามหมื่น
อ๋อแล้วก็แล้วก็จะแรง
ใช่ แล้วก็จะแรงที่เครียดเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นคือถ้ามูลาของมันแบบ set board ครบอะมันเอาลงโคตรยากอะ ตบทีก็ดิ้นเลย
มือมือแตกบอกเลย
ถ้ามันดันเล่นกับมันนะอย่าดัน dam ตัวเองให้ถึงสี่ไม่งั้นแบบมันลำบาก meta นี้มันของมันแหละบล็อกเนี่ย <laughs> น่าจะเก่งสุดแล้ว คิดว่านะ
Meta Accel Meta Accel อีกแล้วเหรอ
เออ meta Accel meta นะ
เบื่อเบื่อแล้วเบื่อแล้วเบื่อเบื่อ meta Accel แล้วอะ meta protect บ้างได้ไหม protect บอส
มีเดี๋ยวรอรอไอชาลาฮอตกับไอพวกแบบเออไนโรสมา
Meta Protect
meta protect เลย
เออเออใช่ใช่
อันนี้รู้สึกว่าเหมือนไอต้ามันจะไม่ได้ใส่อีกตัวไปเว้ย เดี๋ยวอ่านให้
หึ
มันชื่อว่า เซทรันอเลสเตอร์ เทคมันบอกว่า เมื่อ unit นี้อยู่อยู่แถวหลังช่องกลางของไอช่องแถวหลังของ van อะ rear rear แถวหลังอะอ่ะบอกว่า unit เนี้ยจะได้รับความสามารถที่โจมตี vanguard จากแถวหลังได้ และถ้า
อ๋อคือถ้า
ก็คือ
ถ้าอยู่หลัง
อ่า
van คือตีได้
อ่าถ้า van เป็นมังกรข้างประยุทธ์ในชื่อการ์ด unit นี้จะบวก ห้าพัน ตามจำนวนอเลสเตอร์ที่อยู่ในสนาม
โอ้
เพราะฉะนั้นคือจากปกติสมมติว่า ride เป็นไอซันบาคุใช่ไหม rear เราจะเพิ่มแถวหน้ามาหนึ่งช่อง จะตีได้หนึ่งสองสามสี่ตีได้สี่ที แต่ถ้ามีตัวนี้จะตีได้ห้าห้า wave บวกกับที่แบบห้ามลุกห้าม ride พร้อมกับเล่นชิรายุกิไปด้วย ก็ ก็มือแตก
หนัก หนัก
เออ ก็เก่งนะ ส่วนตัวมองว่าเก่ง เก่งที่เหี้ยเลยแหละ
นี่
คืออย่างต่ำก็บวกไปแล้วหมื่นหนึ่งอะเพราะว่า ride กับ rest อเลเตอร์มันต้องอยู่ก่อนกดเทคอะ โอ้โห เฮียยังเก่งจัดเลยนี่หว่า เออส่ง
บอกเลยว่าโอ้โหยับยับอะมือมือไม่พอกันนี่คือยับ
ใช่ มูลาแม่งโหดช่วงนี้ สาย meta มูลา
แต่ก็ต้องแต่ก็ต้องมารอดูว่าเล่นเล่นเล่นจริงแล้วจะเป็นยังไงส่วนตัวนี่มองว่าเก่งเก่ง
ใช่
น่าจะเดีย
อันนี้เห็นคือแบบมันพึ่ง unit เกิน มันพึ่ง unit เกือบทุกตัวเลยอะที่เล่นอะ เพราะฉะนั้นแบบ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเล่นสายนี้นะ แล้วเฮียวกะกับไอเฮียกิโวกไม่ขึ้นนี่ก็แบบ น่าจะเอ๋อใช้ได้เลยนะ ยืนควายๆโดนเขาตบ <laughs> แต่ไอตัวเนี้ยรู้สึกว่า
แต่ยังละสี่ ไงก็ไม่น่ายากหรอกมั้ง
<laughs> แต่ไอตัวเนี้ยรู้สึกว่าจะไปเอาเหมือนเหมือนเอามาเกทับไอ้นี่เลยวะไอแกนสล็อต แบบ มันเล่นแกนสล็อตแบบไอสมมติว่าศัตรูยืนแกนสล็อตใช่ปะแล้วแบบมันกดเทคบัตเบดลงมาหมดแล้วอะแล้วมันยืนบัตเบดสองตัวเงี้ย
ใช่
เราก็เล่นไอ
อ่า อ๋อแล้วก็ใส่หัวกลับไปใช่ไหม
<laughs> เออเราก็ส่งบัตเบดกลับบ้าน แต่ก็ถ้าจะเล่นแบบนั้นต้องคิดดูดีๆนะครับว่าอย่าไปปล่อย dam ให้เขาเล่นมาก เดี๋ยวมันแบบมีตัว search มาแล้วเราจะซวยเอง
ก็จริงเพราะยังไงสุดท้ายมันก็ search ได้อยู่ดี
ใช่ มันมีเกรดหนึ่งฟาราติโลฟาราติโลน่ารำคาญ
โซลาทีโร่
เออ
search มายังไม่พอแม่งบวกสามพัน boost สิบเอ็ดเต็มเชื่อ
แรง
อืมสมสมไม่แคนฟอสแหละเข้าใจแหละแรงมือก็เยอะโถเอ้ยรอเย็นคลิปหน้านี่น่าจะ <laughs> น่าจะเอาทุกคนมาได้นะแล้วก็มามาด่าชาโด <laughs> เด็กสุดรักสุดห่วง ที่แม่งเปิด pre-order ทีแม่งไม่ทันเลย
น่าจะได้บ่นเยอะอยู่เด็กนั้นอะ
ใช่ใช่
ไม่ได้บ่นอันดับตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอมีคนบ่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยแก้ต่าง <laughs> เดี๋ยวผมช่วยแก้ต่าง
กูช่วยเต็มที่เลยมันเป็นชาโด
มันก็มีความเป็น มันมันก็มีความเป็นไปได้อยู่ที่แบบว่าเออมันเอาหน้ามันมีข้อดีข้อเสียแหละ
เหรอ
มันเด็กบ้าอะไรมันจะไปมีข้อดีตลอดเออ
เออ
อ๋อฟอร์ห้าเวฟตีรอบละสามหมื่นข้อเสียเหรออืม
บัตเตอร์ บัตเตอร์ดาร์กไม่ขึ้นก็จบแล้ว
เออ ตัว search มีทำไมนะ อืม
<laughs> ตกแดมไม่ดีบัตเตอร์ดาร์ก
เออ <laughs> เออ เออ ตก dam มาตก dam มาพอช่วยได้อยู่
เออ ตกแดมไปก็จบแล้วเออ
ฮิวมา
เอากัน
อย่าไปกลัว
ได้เช็คได้ฮิว
กลัว
เก็บบัตเตอร์ดัก ชุบมาต่ออีกไอ้เหี้ย
อย่าไปกลัว
นะเอากันเล็ตมาบายทิ้งนะไอ้เหี้ยอ๋อ
เออเนี่ยแหละ เนี่ยแหละ โดนบายไง โดนบายก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราจะมาพูดถึงไอ้ชาโดทำไมเราอยู่มูราคุโมะไม่ใช่เหรอ เนี่ยมึงชอบหลุดเนี่ย คลิปเมื่อวานมึงก็ไปนุบะ
อ่ะ อ่ะ spoil ไม่ได้ spoil คลิปหน้าคืออะไรไม่ได้ spoil เลยไม่ได้ spoil
เออ แม่งเอ้ย อดเลย โอเคส่วน
เดี๋ยวตัดเอาเดี๋ยวตัดเอาเดี๋ยวตัด
ช่างแม่ง เดี๋ยวไปจัดอีกที อ่ะ ส่วนตัวนะมองว่า เอ่อ สายนี้เนี่ย น่าจะเก่ง แต่น่าจะไม่มาแทนพวกชิรายุกิหรือว่า เอ่อ ซันบาคุหรอกนะครับ เพราะว่าเหมือนเอามาเล่นเอาฮามากกว่า เอามาตีแรงๆอ่ะ พอเทคมันหมดปุ๊บมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว เพราะฉะนั้น ride เป็นตัวหลังๆน่าจะเก่ง คิดว่านะ หรือไม่แน่ก็แยกสายเอาไปเล่นเลย
เพราะว่า
เอาไปเล่นแบบเฮียกะกับเฮียกิโวกอ่ะ สองตัวไปเลย ไม่ต้องเอามายุ่งกับพวกแบบไออะไรอะซันบาคุหรือว่าชิรายุกิหรอกครับ ไม่ไม่ค่อย work ส่วนตัวมองว่างี้นะฮะ
เพราะเพราะว่าไอ้ซันบาคูมันก็มันก็มัดมือมัดขาอยู่แล้วเนาะห้ามลุกห้ามไร
ใช่ แล้วกว่าจะกดเทคซันบาคุได้นี่คือแบบมันเขาบาสตั้งสามอะแล้ว turn หนึ่งทั้งเกมน่าจะใช้ได้สองครั้งมั้ง แล้วคือถ้ามาเล่นกับไอตัวนี้ด้วยคือแบบได้ล็อกขาหนึ่งที ที่เหลือก็แบบก็มันก็ตามมีตามเกิดอะเพราะว่าถ้าเฮียกิโวกับไอตัวนี้ไม่ขึ้นก็ทำอะไรไม่ได้
ก็ใช่
อืม
ก็ถูก
และถ้าถ้าเล่นอย่างนั้นอะเราจะต้องใส่เกรดสามมากกว่าแปดใบหรือเก้าใบแน่นอนเลย
ก็ แยกแยกแยกเล่นเป็นสายๆน่าจะดีกว่า
ใช่ใช่แยกสายน่าจะดีกว่า แต่ไม่รู้นะเพราะว่าถ้ามาผมอาจจะเอามารวมกันแล้วเสือก work ขึ้นมาแปลกอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ คิดว่าอาจจะได้เล่น อ่ะ
ต้องลองต้องลอง
เดี๋ยวเราคลิปต่อไปเดี๋ยวเอาเป็น Shadow แล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับ clan ในอนาคตที่จะมาด้วยอะไรนะชาลาฮอตนี่อะไรนะศูนย์เก้าวะกูจะมองถึงความง่ายถึงความแล้วก็ความยากของตัวนี้กับไอ้ตัวนั้นเลยแม่ง
ไม่เห็นมีอะไรเลยเราเราเล่นเราก็รู้สึกว่ามันเฉยๆนะ
มันเรียบง่ายแต่โคตรหวือหวา มันไม่หวือหวาแต่มันแบบมันเรียบง่ายแล้วมันแรงไง
มันมันแรงแรงไม่พอมันหนาด้วย
ใช่ โอ้โห ไหนจะตัวเอามาเสริมมันไหนจะตัวที่แบบทำให้มันได้ได้เก่ง
เดี๋ยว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 มีเผามันเดี๋ยวมีเผามันเดี๋ยวมีเผา
เออ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เพราะว่าน่าจะเกินเวลาแล้ว ใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ส่วนตัวชอบอ่านมากเลย ตอนกินข้าวเนี่ย แต่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีเลยเศร้าเนอะ <laughs> เรียกว่าไม่ค่อยมีเลย
ค่อยทำค่อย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 เป็นค่อยค่อยไป
เออ โอเค โอเค
ค่อยๆไปค่อยๆไป
อ่า ใครมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับมูลาก็บอกได้นะครับ
เราต้อง
เดี๋ยวเอาเป็นแคนๆไปเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ Shadow จริงๆแล้ว Shadow จริงๆแล้ว <laughs>
บอกชาโดว์จริงๆแล้วแหกโค้งไปคังเยโร่ไม่เอานะ
ไม่ไม่ไม่ครั้งนี้โหท้ายๆเลย
นี่มาทำอะไร
กูไม่ชอบกูไม่ชอบมันท้ายๆเลย
ครั้งนี้มาทำอะไร
โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ช้าก็นาน บ๊ายบายครับผมแบบ
บ๊ายบาย
เออ กูก็คิดว่าไม่คิดจะลาหน่อยเหรอ